สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ชี้เป้านะครับบอกพิกัดนะครับสำหรับคนที่กำลังตามหาวัวขุนไซส์เล็กเบอร์เล็กนะครับมีตั้งแต่ประมาณ250กิโลถึง350กิโลนะครับเพศเมียเพศผู้มีนะครับตรงนี้นะฮะเบอร์เล็กๆทำไม่เยอะนะครับตลาดน้อยๆเขียงเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าอยากจะได้ไปไว้เสริมนะครับเวลาที่ทำวัวใหญ่แล้วมันไม่พอนะครับต้องเสริมเบอร์เล็กเข้าไปนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับผมพิกัดวัวอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองพี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับความยาวประมาณ5นาทีนะครับผมเพศเมียมีนะครับเพศผู้มีนะครับขุนอ้วนแล้วนะครับเบอร์250ถึง350อยู่ประมาณนี้นะครับผม ราคาเนี่ยนะฮะ เปิดไว้ที่นะครับผม85 บาทนะครับราคาคุยกันได้นะครับถ้าเกิดว่าเอาเยอะใช้เยอะเนี่ยยกที1คันรถ1เที่ยวรถ6ล้ออะไรประมาณนี้ราคาคุยได้นะครับต่อรองได้นะครับถ้าเป็นเพศเมียเนี่ยก็สามารถลดได้อีกนะครับราคาก็เป็นราคาที่เปิดนะครับผมยังคุยได้ต่อรองได้นะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หรือว่าอยากมาดูมาชมตัวจริงได้เลยนะครับพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับวันนี้เป็นวัวขุนอ้วนแล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังตามหาจะไปทำเนื้อนะครับชำแหละเป็นเนื้อชิ้นส่วนขายนะครับตามเขียงนะเทศกาล ตรุษจีนนะครับสงกรานต์นะครับปีใหม่ นะครับหรือว่าเขียงเนื้อทั่วไปนะครับที่มีการ เชือดรายวันเนี่ยตรงนี้เนี่ยอ้วนๆเต็มๆเลยนะครับไซส์เล็กเบอร์เล็กนะฮะราคายังคุยได้นะครับ ราคา85 บาทก็คือเป็นราคาเปิดนะครับผมเอาเยอะใช้เยอะเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเพศเมียมีอยู่ประมาณร่วมๆ30นะครับทุกตัวเนี่ย อ้วนเต็มที่แล้วนะครับมีบางตัวที่เลี้ยงลูกอยู่ก็มีบางตัวที่ท้องอยู่ก็มีตัวนั้นก็ไม่ต้องเอาไปนะครับเอาเฉพาะตัวที่พร้อมที่จะทำเนื้อได้แล้วนะครับผม ครับก็ สำหรับนะฮะ คอกขุนคอกนี้เนี่ยก็ส่วนมากจะเน้นเป็นขุนวัวไทยนะครับ โดยที่เน้นไปที่ เขียงเล็กๆนะครับแล้วก็คอกนี้เนี่ยก็ทำเองด้วยนะครับทำเขียงเองด้วยนะครับวันละตัววันละ2ตัว2วันตัวแล้วแต่ตลาดนะครับ ขายได้ก็ทำเยอะนะฮะขายน้อย ก็ทำน้อยก็แบ่งนะครับสำหรับคนที่ เขียงเนื้อนะครับ อยากจะได้เบอร์เล็กไซส์เล็กนะฮะมาคุยกันนะครับมาคุยกันมาดูของจริงมาดูหน้าคอกหน้าฟาร์มได้เลยนะครับเนี่ยฮะสวยๆอย่างเงี้ยโซนเนี้ยจะเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ อ้วนๆเต็มๆมีครับผมคัดได้เลือกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแยกเป็นตัว2ตัวเนี่ยราคาก็อีกราคาหนึ่งแล้วครับแต่ถ้ายกเลยนะครับทั้ง หรือว่าเต็มเที่ยวรถเลย6ล้อหนึ่งหรือว่า รถ กระบะนะฮะมีลูกพ่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ10ตัว20ตัวเนี่ยคุยกันได้นะครับราคายังคุยได้เลยนะครับ มาดูมาชมตัวจริงกันได้เลยนะฮะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับเบอร์โทรขึ้นค้างให้เรียบร้อยเลยเนี่ยฮะอันเนี้ยดูใกล้ๆนะครับตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยโอ้โหหลังแตกตูดย้อยนะครับ ก็ขุนมานานแล้วครับขุนมานานแล้วนะฮะ นี่ดูนะครับแต่ละตัวอ้วนๆเต็มๆนะครับเน้นครับผมเลือกได้นะครับคัดได้นะครับ นอนอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหเต็มๆทั้งนั้นไซส์250ก็มีนะครับ250มี300มี350มี ไม่ถึง400นะครับไม่ถึง400เอาละครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวไม่ว่าท่านมีวัวอยู่ตรงไหนนะครับสามารถส่งคลิปมาแบบนี้นะครับผมสามารถที่จะ ทำคลิป YouTube นะครับช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับขายวัวขายควายได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องให้ผมไปถึงที่ก็ได้นะครับถ้าเกิดระยะทางมันไกลก็ส่งมาแบบนี้ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ